สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับผมเชอรีฟคาร์เซ็นเตอร์ครับ วันนี้ก็แนะนำรถเข้าไร่เข้าสวนเช่นเคยนะครับผม nissan big-m ปี สองห้าสามสี่ นะครับ เครื่องฝาแดงนะครับ เครื่องสวยๆ สะอาดสะอาดเลยนะครับผม นะไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับ หม้อน้ำแท้นิสสัน หม้อลมเบรกชั้นครึ่งนิสสันนะครับ สีใหม่ทั้งคันครับ สวยทั้งคันครับผม แม็กไลเนอร์ก็ใหม่ ภายในสวยสะอาดเลยครับ สตาร์ทติดง่ายๆ นิ่มๆนะครับ เครื่องเกียร์เฟืองท้ายสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ไม่มีไอสักนิดเดียวนะครับผมไม่มีควันออกเลยนะ น้ำวนดีๆเลยนะครับ หม้อน้ำก็ของนิสสันนะครับหม้อลมชั้นครึ่งนิสสันเหมือนกัน กระจังหน้าแท้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบคันนะครับ สภาพนี้หายากครับรถ นี่นะครับ ภายในสวยๆ clean ๆเลยฮะ ยางหลังขอบสิบสี่นะฮะยาง เอ็กซ์ ที ดี สองสองห้าเจ็ดห้า รถยังบางๆเลยนะครับ รถบางๆสวยๆเลยครับ สะอาดนะฮะถ้าชอบแนวสะอาดสะอาดคันนี้เลยนะครับ เดินทางไกลได้ทั่วประเทศครับ พวงมาลัยธรรมดานะฮะแอร์ผมไม่ได้เก็บให้นะครับระบบมาครบนะฮะเปิดมีลม แต่คันนี้ผมจะขายถูกๆนะฮะผมก็เลยให้ต้องไปเก็บแอร์เองนะครับ นี่นะ ไม่มีนะฮะ เครื่องดีมากเลยครับนิ่มมาก ครับผมสนใจก็ติดต่อมานะครับผมอยู่ที่ตำบลกลางดงนะฮะอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หกครับ หนึ่ง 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 เจ็ด แปด หนึ่งเก่งชาลีฟยินดีรับใช้ครับผมสวัสดีครับ